สวัสดีครับ สวัสดีคนดู สวัสดีวัยรุ่นทุกคนกันด้วยนะครับ สวัสดีวัยรุ่นสวีกอง วัยรุ่นดูไบกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมเช่นเดิมเช่นเคยนะครับเป็น <laughs> Movie Channel นะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับ เอา mod ลง Discord ครับทำยังไงง่ายๆครับ ไม่เกิน 10 นาทีแน่นอนนะครับ ก็เป็นDiscord เพลงครับ โอเคอย่างแรกอุ้ย เขาจะขอเลย แจกโปรฟรีไฟครับคลิปก่อนนะครับ ใครทันก็ทันไม่ทันก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็ยังไม่ได้สอนโหลดไฟล์ยังไม่สอนเอาลงเซิร์ฟเวอร์ครับ ก็ มันมีหลายคลิปหลายคอนเทนต์นะที่ไม่ได้ทำครับ ก็น่าจะ คลิปหน้าครับ ไม่เกินวันที่ 10หรอกครับแต่ก็กิจกรรมแจกของนะครับ แจกตังก็ทำไปได้แบบ ช่วยเลื่อนด้วยดีครับ มีคนได้เยอะเหมือนกันนะครับ ใครที่ได้กิจกรรมแจกตังค์ครับ ของทาง Movie Channel ก็รายงานตัวด้วยนะครับ ได้ข่าวว่ามีคนได้1,200ด้วยดีครับ <laughs> นะครับ ใครที่ทันก็ทันไม่ทันก็ขออภัยขอโทษด้วยนะครับ จัดห้องนี้นะครับ มา นี่ครับห้องนี้จัดที่ห้องนี้นะครับ วันนี้ครับผมก็จะมาสอนเลยนะฮะเอาลง Discord อะ เนี่ยเป็นตัวบอทตัวนี้ผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้ครับ นี่ครับ บอทตัวนี้ครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มันไว้ข้างใต้ล่าง description แล้วกันครับ ก็ อย่างแรกก็ทำการสร้างห้องครับ โอเค เซิร์ฟเวอร์ใช่ปะ ว4.cl อย่างนี้กัน ไม่รู้จะตั้งเชี่ยอะไรแล้ว นี่ครับ ก็ได้ห้องมาแล้ว อย่างแรกเราก็สร้างห้องเพลงกันอ่ะ ห้องสำหรับฟังเพลงครับ อ่ะ ก็ อะไร เย็ดแม่แป๊บนึงครับคนนะ เป็นห้องสำหรับ เปิดครับ เราได้ห้องสำหรับพูดคุยมาแล้วป่ะ แล้วก็บวกเพิ่มเป็นสำหรับ ทับเพลงกับเพลงเฉยๆครับ จะมีสองห้องนี้ครับที่จำเป็นนะ เหมือนกับติดผมก็จะเป็นห้อง แต่ผมอะทำอะมึงจะเล่นเพลงห้องไหนก็ได้ ตามสบายของมึงครับ แต่ต้องทับนี่ครับทางนี้เท่านั้นนะ ก็มีกูทับฝังอยู่คนเดียว <laughs> ไม่ค่อยมีคนเข้าดิสนะครับ ก็เข้ามา ดิสผมเยอะๆกันด้วยครับ เราก็ได้ดิสมาแล้วใช่ปะ เราก็ทำการเพิ่มนะครับ หรือ ดิสใต้ description ผมที่ผมให้ลิงก์มาก็ กดเข้าไปในลิงก์ดิสนั้นนะครับ กดเพิ่มเซิร์ฟเวอร์ครับ พอกดเข้าไปที่ดิสลิงก์ดิสนั้นที่ผมให้ใต้ล่างคลิปก็ เพิ่มเซิร์ฟเวอร์มาครับ มันก็จะเด้งมาหน้านี้ครับ discord.com นะครับ บางคนนะครับไม่ได้เชื่อมต่อ Discord นะครับ แต่บางคนนะครับเชื่อมต่อ Discord มาแล้วแถว <laughs> เชื่อมต่อ Discord ของ discord.com นะครับ ใครที่ยังไม่เชื่อมก็มาแยกเข้าสู่ระบบก็ไปเชื่อมต่อเข้าสู่ระบบนะครับ นี่อย่างนี้เลย มาในใส่อีเมลครับ อีเมลที่คุณล็อกไว้หรืออีเมล .com ที่คุณยังไม่ อนุญาตหรือยังไม่ล็อกอินนะครับ ก็ทำการล็อกอินเข้าไป ผมขอข้ามคลิปวิดีโอแป๊บนึงครับขี้เกียจตัด มาครับทุกคนนะ พอทุกคนได้ทำการนะครับล็อกอินหรือทำการเข้าสู่ระบบของทางด้าน Discord เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะเด้งมาสู่หน้านี้ครับ ก็ สร้างคำสั่งเซิร์ฟเวอร์ครับ เลือกเซิร์ฟเวอร์ที่คุณจะลงครับ ของผมมี 3 เซิร์ฟเวอร์ คือว่า 01 วอสีเขียวและวอ c.com ครับ ผมจะลงเป็นของ วอซี นี่ครับ ที่ผมได้สร้างไปเมื่อกี้ครับ เพิ่มดูแลเพิ่มอะไรต่างๆครับ อย่าลืมให้ยศด้วย กดอนุญาตไป มูมูหรือปุ๊ปุ๊เชี่ยอะไรไม่รู้ไม่ต้องสนใจ สนใจว่าฉันเป็นมนุษย์ไหมก็กดติ๊กว่าฉันเป็นมนุษย์ครับ โอเค นี่ครับ ก็ทำการเพลงได้เข้ามาร่วมปาร์ตี้ของเราแล้ว อนุญาตแล้วครับ ก็กดกากบาทออกไปครับ กดกาออกไปเลย ก็มาเด้งที่หน้า Discord ของเราครับ นี่ เอา นี่ครับ หน้า Discord ของเราคือ WCK อะไรเนี่ยนะครับ เข้ามาตรงเพลงที่ ผมจะสอนทับครับ นี่ครับ อย่างแรกครับ ก็ทำการสร้างยศขึ้นมา กดตรงนี้ครับ ตั้งค่าครับ ตรวจสอบบุคลิกภายในครับ ก็ ตรวจสอบ สภาพรวมครับ หรือที่บุคลิกภายในครับ มาป้องกันครับ กดคำว่าต่ำสุดก็คือ อันนี้ไม่ต้องสนใจเพราะเป็นรองของผมแหละ ยิงก็ยิงครับ แจก แล้วแต่เลย ก็มาตรงนี้ครับ มาตรง นี่ครับ ตรงนี้ครับ บทบาทครับ ก็ ตรงบวกครับ กดตรงบวกครับ แล้วสร้างบทบาทเลย ใครที่สร้างแล้วก็ไม่ต้องทำตามครับ เล่นได้เลยครับ ก็ เลือกสีครับ โอเคครับ แอดก็ ทำการติ๊กทุกอย่างครับ ติ๊กทุกอย่างเลย ดูแล กิจกรรม แล้วแต่คนจะเลือกติ๊กครับ บางคนเขาก็ติ๊กหมด บางคนเขาก็ไม่ติ๊กหมดครับ แล้วแต่คนครับ เลือกทำเลย เฮ้ย ผมจะเป็นติ๊กหมดแล้วปุ๊บใช่ไหม ก็ติ๊กไปหมดเลย ไม่ต้องสนใจครับ อย่าติ๊กรัวแค่นั้น มันจะคำสั่งติ๊กไม่ทันนะคน นี่ จะมีเสียงอะไรรบกวนนิดหน่อยครับ ก็ทำการติ๊กหมดแล้วก็ กดเซฟครับ นี่ครับ เราก็ได้ยศนี้ขึ้นมาแล้ว ยศแอดครับ ก็กดออกมาครับ กดตรงนี้ครับ กดเลื่อนครับ กดตรงนี้ครับ ก็ กด เพิ่มเซิร์ฟหรือ กดเพิ่มยศครับแป๊บครับ มาหาก่อน แป๊บนึงครับ ทุกคนครับก็ไม่ต้องสร้างแหละ ลบ ยศออกไปเลย เพราะเราติ๊กถูกการเป็นผู้สร้างหรือการครอบครอง เป็น ผู้นำหรือเป็นผู้ดูแลแล้วครับ ตรงที่เราติ๊กถูกที่ผมเคยบอกไป ก็ทับตามผมครับจำคำสั่งทับไม่ได้แป๊บนึงครับ ครับนะ สนใจ VP Free Fire สนใจ VP ยิงเบอร์และ VP ต่างๆ สอบถามได้ที่ผมนะครับ ขอโปรโมทก่อนปัด <laughs> มาตรงนี้เลยครับ <coughs> ก็ นี่ครับให้ทุกคน ทำการพิมพ์อย่างนี้ครับ เพื่อ บอกว่านะครับ คุณต้องใส่ชื่อเพลงก่อนนะครับ ก็ หรือ เราต้องเข้าห้องก่อนนะ ผมจะทำการเข้าห้องก่อนนะ มันน่าจะไม่ยินเสียงครับ ไป ก็ประมาณนั้นเลยนะครับ เพลงเนี่ยก็อยู่ตรงนี้ครับ เพลงนะครับ ชื่อเพลงตืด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  นะครับ ความยาวของเพลงนะครับ2นาที59นะครับ ก็ จะมีหยุดเพลงนะครับ กาเพลงออกครับ เริ่มเพลง แล้วก็ stop เพลงครับ เพลงก็จะเล่นอยู่นี้ครับ จนกว่ามันจะจบเพลงนี้ครับ บอทตัวนี้ก็จะออกครับ ถามว่าต้องเพิ่มบอทรัวๆ5-6ตัว เพื่อจะมาใช้ไหมไม่ต้องครับ แค่ทำการทับเพลงแล้วเข้าห้องไปเลย นะครับ ก็กี่คนก็ได้ครับ ทับได้หมดครับ ไม่ต้องเพิ่มใครอยากยกเลิกก็ กด stop ไปครับ นี่ครับก็จะเป็น ปรับเสียงปรับความถี่ของเพลง อะไรต่างๆครับ ก็จะระบุครับ ประมาณนี้เลย ตอนนี้ได้เล่นไปแล้ว2นาทีครับ ก็มานี่ปุ๊บ ตอนนี้เล่นไปแล้ว1นาที ตอนนี้เหลือเวลาอีก1นาที45นะครับ ที่เหลือที่จะเล่นครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะ ก็ถ้าใครอยาก อะไรต่างๆครับ หรือทำการสอบถามครับ ผมจะทิ้งลิงก์สอบถามบอทตัวนี้ นะครับ ไม่ใช่เป็นบอทของประเทศไทยนะครับ นะ ไม่ใช่บอทของคนไทยมั้ง หรือเป็นบอทของคนไทยผมไม่รู้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปครับ บาย จบจบ กดไลค์ผมด้วยครับกดติดตามผมด้วย จบๆเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปผมทำสอนใครอยากให้ผมสอนลงบอทยิงเบอร์ หรือสร้างบอทยิงเบอร์ของตัวเองครับ ที่ไม่ต้องไปเสียตังค์เติม VP 1,200 1,300นะครับ900 800ครับ ไม่ต้องครับ แค่ คอมเมนต์และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย นะครับผมจะมาสอนแน่นอนไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัว ดันคลิปนี้ให้ถึง100ไลค์เร็วจบจบจุ๊บมา